ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้นะครับบ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนผสมผสานครับไร่นาสวนผสมครับพี่น้องงดงามดีเลยครับอยู่หม่องนี้ครับผม มีครบครับพี่น้องมาหม่องเดียวจบเลยครับดูงานก็ได้ครับหรือว่าสิมาซื้อสินค้าอยู่นี่ก็บ่อึดบ่อยากครับพี่น้อง ครับ ก่อนอื่นมาพ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นก่อนนะครับครับสวัสดีครับพ่อ
เออ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับพ่อ
ครับครับ ครับครับครับพ่อใหญ่วันสมยา
บ้านหยังครับที่
บ้านโน่นเจริญ
บ้านโนนเจริญ
เออ
ตำบลกุดชมพู่อยู่บ่ครับอยู่นี่โอ้อำเภอพิบูลจังหวัดอุบลเฮานะครับเนาะ
ตำบลกุชมพู แมน
ครับพ่อสวนผสมผสานอยู่ในนี่เฮ็ดอีหยังแน่ครับพ่อ
ก็ปลูกหลายๆอย่างปลูกหมักทั่วหมักแตงนี่ละปลูกหมากปลูกหมักม่วงแล้วก็ปลูก หมักอื้อบ้านเขา
โอ้ โหหลายอย่างแห้งได้ยินว่าอยู่นี่เป็นสวนบักเผาใหญ่นะแม่นบ่ครับ
มีสวนมะพร้าวใหญ่น้ำได้ทำหน้าปังน้ำพร้อมเฮ็ดหน้าน้ำพร้อม
หลาย โอ้ ทำหน้าปังน้ำ โอ้ ปลูกบักเผานี่เขาปลูกเป็นแปลงหรือว่าเขาปลูกบนคันนาครับพ่อ
ปลูกเป็นคะน้าบ่ได้ปลูกเป็นยาวความยาวเลย
โอ้ประมาณจักต้นครับเฉพาะบักเผา
ประมาณ 100ประมาณ160นี่แหละ
อู้ยหลายอยู่ตัวนี่ครับ พออายุจักปีครับนี่คือเบิ่งแข็งแรงแท้
อายุกับบ่หลายไปไหนอายุมันก็63โอ้ย74
โอ้ยคือยังแข็งแรงอยู่ครับพ่อ74เฮ็ดจักคนครับอยู่ในสวนนี่
อายุ 74 ก็เฮ็ดผู้เดียวเอาผู้เดียวเลย
ห้วย มันจักไรพ่อไรสองไรนี่พ่อ
ประมาณมันเบิด ที่หน้านี่มัน8 ไร่
โอ
ก็ได้ย
้
กขึ้นมาก็ได้เห็นหน้าหาอะไรหาให้หาได้นั่นละ
หาให้โอ้
มันเหลือจากปลูกเผาก็ได้เหลือก็เฮ็ด หน้าบ้านเขาสวนผสมนะ
โอ้ บ้านเขาสวนผสมแต่เฮ็ดผู้เดียว
เฮ็ดผู้เดียว
74ปีแล้ว
แมน
โอ้ยแข็งแรงครับเก่งครับพอเบิ่งในหน้าสวนเป็นจังไดเนี่ยครับ
ไปเจ๊ล่ะไปเบิ่งไปเบิ่ง้
โอ เดี๋ยวพอพานำผมไปเลยครับผม
ไป
เดี๋ยวผมย่างนำกลพอ
หมากแล้ว หมากก็มีต้นม่วงก็มี
อยู่นี่ก็แซมปลูกหมาก
ปลูกหมากหมากม่วงหมากหยังเฮานี่ละ
โอ้เฮ็ดเฮือนได้ตะหักอีกเนาะครับย่างเข้ามานี่ร่มรื่นเนาะครับพ่อเนาะ
เฮ็ดบ้านอีก
เป็นจังไดครับนี่ตัวนี้เป็นโซนสวนผสมที่เฮาเฮ็ดไว้อยู่ไว้กินเฮานี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นให้มาอยู่ไปกินเฮาเนี่ยเหลือกินเฮาก็ขายตัว
เฮ้ยโอ้เป็นบัก
เหลือกินเฮาก็ขายหมากพริกหมากเขือ
แม่นบ่พ่อ โอ้บักเขือก็งามครับเนาะครับ
และ หลายอย่าง
บักเขือนี่เป็นบักเขือคืนบ่นี่พ่อ
มะเขือคืนพลอย
ห่วยคือสร้างว่าแท้
มะเขือคืนพลอยเขือคืนพลอย
โอ้บ่มีหนามครับ
บ่มีน้ำหรอกก็ปลูกทิ้งไว้เขาเจ้ามากเขาเจ้าก็มาเอาขอไปให้เจ้าไปกินน้ำพร้อมเก็บไปพร้อมมาละ
โอ้ยจะเป็นดีครับพอกินกับปนกับหยัง
หมาก
โอ้หมากนี่
หมากกำลังเป็นกำลังที่ออกซ่อมหลอกที่อย่างนี้หมาก
ครับหมากก็มีทั่วๆไปเนาะพ่อเนาะ
กับประมาณจัก ที่เดียวประมาณจัก20 หรือ 30 ต้นนี่แหละหมากนั้น
มันปลูกยากอยู่บ่ครับพ่อ
ก็ มันคล้ายๆคือปลูกรุ่นมะพร้าวเลย
แม่นบ่พ่อ
ปลูกรุ่นมะพร้าวประมาณอยู่ประมาณจัก5 ปีนี่มั้งนี่แหละประมาณนี้แหละ
โอ้แต่ว่าก็
มันก็ออกดอกออกอย่างไร
แม่นเนาะครับใหญ่ไวเนาะหมากเตี้ยก็มี
ขนาดฝุ่นก็บ่ค่อยอันนี้เลยฝุ่นก็บ่ค่อยใส่หลายปานใดได้ใส่ทีเดียวเท่านั้นได้นี่แล้วก็เอาฝุ่นขี้งัวกับปุ๋ยลงไปแล้วก็เอาเฟืองกบแล้วก็รดน้ำบ้ามือรดเอาดอก
ว่ามือรดเอา
มาว่ามือรดเอา
โอ้แสดงว่าหมากนี่เป็นหยังที่ดูแลง่ายเนาะครับพ่อเนาะ
ก็ไข่อยู่แต่ว่ามันสิมันบ่ทันอะไรแบบว่ามันบ่ทันหูจักว่ามันสิตึงหรือบ่ตึงนั่นน่ะ
โอ้พุ่นนะครับเนาะอุ้ยพ่อปลูกหลายดีตัวนี้หมากก็ได้
มากับปลูกหลายอยู่ประมาณผลรอบผลในสวนก็มีให้กันในสวนก็มี
ครับ บักพริกว่ามีแนวมันบ่มันคืองามแต่ครับ
แน่บอนสุกเดี๋ยวมันสุก
พอมายืนเทียบกับบักพริกให้ผมเบิ่งมันให้ท่านผู้ชมเบิ่งอุ้ยเบิ่งที่ล่ะครับพี่น้องบักพริกสูงส่ำอีพ่อบักพริก
ว่าที่ตัวหัวพุ่นเนี่ย <laughs>
ป้า มาพ่อเนาะคือคักแท้ มันสิใหญ่ไปอีกอยู่บ่ครับนี่
มันก็สิสูงขึ้นมันน้ำเดือดให้กันเลย
โอ้
ปกติมันอยู่ผีได้มันเป็นคล้ายๆไฟเครือนะ
เป็นคล้ายๆพริกเครือ
เขาเจ้ามาหลายคนแล้วเขาเจ้าถึงมาขอแนวกันว่าให้มันใหญ่ๆก่อนจะมันตึงสิเอาไว้หน่วย
หน่วยสุกมัน
มันเป็นก้อนโมหน่วยสุกก็จะเอาไว้ให้พี่น้องนี่ดอกเพราะไปเฮ็ดแนว
โอ้
บ่ได้ซื้อได้หาดอกไปเฮ็ดแนวนั่น
ครับเขามาเล่นมายามน้ำกันเนาะพ่อเนาะ
เขาไม่ให้ซื้อ ไปหามากันพี่เครือญาติกันพี่น้องเขาเบิดน่ะ
โอ้นั่นครับพี่น้องพ่อแล้วใจดีแห้งแท้เลยครับพี่น้อง มานี่ก็มาขอคำปรึกษาในการปลูกได้ฉีดยาอยู่บ่พ่อผมถามเนี่ย
ก็ฉีดยามาว่า2-3 มื้อฉีดไว้นะ
มันเป็นเพลี้ยบ่ครับผมจัง
มันเป็นแบบมันเป็นหนอนละกะนึงมันเป็นหนอนโล่งยอดมันนะ
โอ้ก็เลยฉีดป้องกันไว้ซะพ่อใบมันงามๆครับอยู่นี่
แม่ถือป้องกันไว้
หมากก็งามใบก็งามครับพี่น้อง
ฉีดใบ
จนกว่าเฮาผุ่นเฮาพ่อกินผุ่นเฮาจัง ห่างๆเนี่ย
แม่น
ตอนนี้มันเป็นหน่อยๆเนาะ
จักหน่อยต้นแก่เนี่ยต้นแก่มันก็บ่ค่อยสีดมันดอกต้นแก่นี่ต้นอ่อนกำลังแม่มึงจะคอยส้มที่ละบัดตานี่
โอ้ครับ
บักอื้อกันนะบักอื้อกันจังว่าก็คอย
อื้อก็ต้องฉีดส้มใบให้มัน
สีดส้มให้มัน
โอ้อู้
สีป้องกันไว้พวกไอ้แมง แต่ละอย่างแต่ละอย่างนั่น
ครับโอ้ยหมองนั่งคือเย็นดีแท้ไอ้พอวางนี่เฮ็ดดีครับ
ก็เสียงหน่อยตัว
เที่ยงหน่อยกันครับนี่ครับพี่น้องอยู่กลางสวน
เป็นเสียงหน่อย เป็นเสียงหน่อย ก็พอได้กินอย่างแน่ดอกปลูก
โอ้พืชสมุนไพรก็มี
มีเบิดแหละ
โอ
กก้อย่างอ่ะ อันนี้
มะละขี้นกโอ้มะละขี้นกมีอยู่นี่แล้วครับพี่น้องหน่วยสุกก็หลาย
มาลากับมี หลาย
หน่วยสุกนี่
ไอ้อย่างซ่าก็มี
โอ้ ซ่า
ปลูกซ่าไป4 5 6 ต้น แล้วกระท่อมนี่กระท่อมนี่กระท่อม
โอ้
กระท่อมก็ปลูกไป10 กว่าต้นให้กันกระท่อม
ครับเป็นสมุนไพรในสวน
ปลู กเป็นสมุนไพรไว้พี่น้องมากก็ขอเอาเขาเจ้ามากก็ขอ
โอ้
เอาไปเบิด
กับแบ่งปันไป
ให้เขาเจ้าไป
โอ้ใจดีค่ะขนาดพ่อเอาทั้งหลังนี่เป็นหยังอีกกะสันนี่คือมี เขามีหน้าพร้อมบ้างนี่พื้นที่น้อยๆนี่
โอ้นี่ตัวนี้มันให้หน้ามันมีมันออกมาแล้วก็น้ำคลองดูดเข้ามาก็ได้บ้านเขานะ
อ๋อเป็นเขาพันธุ์หยังครับพ่อ
เป็นเขานี่มันเป็นเขา มันเป็นพันธุ์ข้าวเจ้าตัวข้าวเจ้า
พันธุ์ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าห้องนี่แหละข้าวเจ้าที่หาห้องนี่แหละ
โอ้เฮาปลูกไว้พอได้กินเนาะครับมีเผือกมีบักพริกมีมันแก้วอยู่ในหันอีก
ปลูกไป แม่ มีมันแก้วมี
บักอื้อก็มี
บักเอืออยู่ฟังพุ่นดิบักเอือก็มี
โอ้ยนี่ครับโซนแบบว่าเฮาเฮ็ดกินแบบ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงได้เลยครับโซนนี้ครับ
มีดอกต้นยังผู้พี่ก็มีไปแล้วน่ะปลูกทิ้งไว้ให้ย่าเคี่ยวยังก็ว่ากันไป
โอ้เนาะครับเนาะโอ้ยผู้ผักกระดอกกระเดาครับพี่น้องบ่อึดอยู่อึดกินครับเขามานี่บักนอกบักนาวก็มีบักนาวแพงนี่บ่ได้ย่านตัวนี่เจ้าของก็มีหลายต้นอยู่ครับพ่อ
บ่แล้วโอ้ยบ่เก็บไว้ได้ฝน หาเก็บของหน้าเอาเด้อแถวนั้นเด้อ
โอ้ โอ้บักนาวอีพ่อดกคักครับพี่น้อง
นี่
ดกแห้งคักอีหลี
หาเก็บเอา บ่ได้แพงหรอกพี่น้องมากก็ให้คือเก่าหั่นล่ะบ่ได้ว่าแพงดอก
<laughs> พี่น้องมากไก่คือเก่าอีพ่อว่าโอ้ใจดีคักนะครับ
ให้คือเก่า ย่ามหมากแม่นตัวนั้นบ่ได้กินบ่ค่อยได้กินเห็นบ่หมาก
บักดีไหมบ่ครับผม
โอ้ย
ดกคัก
หน้าฝนไม่เคยกินเนาะโอ้ยมันหลายอีดีอีดอนเลย
โอ้
ปลูกทิ้งไว้นะม่วนนี่หมักสิลูกศิลากับหมักศิลานี่กับหมักศิลากำลังตีหน่วยทั่วผีเลย
ครับโอ
หน่วยบักใหญ่เล้ย
บักสีดาพื้นบ้านแต่ว่าหน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่แห้ง
โอ้ฝุ่นนะครับพี่น้องบักพริกบักพายของอีพ่อมีทุกหม่องทุกหมอด
พุ่นแล้วขอบคุณขอบคุณแล้ว
โอ้สวนบริเวณนี้ก็งามคักจะได้ครับพี่น้องนั่นครับมื้อนี้พาแม่บ้านมานำซ่า
มูนี่ คันทุ่มคันซ่ามีเบิดพุ่น
มีเบิดพืชสมุนไพรครับพี่น้องหุ่นใบบักกูดครับพี่น้อง
มา
เบิ่งที่ล่ะครับการเฮ็ดนาแบบสวนผสมของพ่อนะครับเนาะ
พี่เขาว่าพี่หาว่ามะพร้าวน้อยว่ามะพร้าวน้อย
โอ้มีเบี้ยบักพร้าวพร้อม
หาเขาจะซื้อมีเวียมีเวีย
นี่ครับพี่น้องบักพร้าวเดี๋ยวผมจะพาไปชมสวนบักพร้าวอีพ่ออีกแต่ว่าก่อนอื่นมาชมเบิ่งเบี้ยบักพร้าวพ่อก่อนนะครับ โอ้ในนี่โซนนี่ก็มีมันแก้วนี่บ้านสวนมีห้องน้ำแบบดีได้เลยครับพี่น้อง เตียงนกพร้อม โอ้จะเป็นดีแห้งนะครับพ่อ
ภูข้าวไอ้ฝนอะไรก็เอาเลยเอาไปเด้อภูข้าวเด้อ
ฮะ เป็นหยังก็ครับ
ภูข้าวภูข้าว
อุ้ยขอเบิ่งเนี่ยผมบ่เคยได้ยิน
โอ้ ยภูข้าวเยอะนะ
เป็นจังไดพ่อผู้ข้าวนี่
นี่แหละนี่แหละนี่
สรรพคุณมันเป็นจังไดครับสรรพคุณอู้นกหลายแฮง
คือพวกข้าวนี่เขา แบบเข้าไปลงเขายาตัวพวกยาสมุนไพรนะ
แม่นบ่ครับพ่อ
แม่นไปเลย
นี่บ่ครับผู้ข้าว
นี่แหละภูข้าว ยังไงก็เอาไปเดี๋ยวเมื่อจึงเอาเด้อ
ครับพ่อโอ้เอาไปปลูกจังไดครับผู้ข้าวนี่ ปลูกจังสิดินซุ่มๆนี่บ่ครับ
มันบ่ยากหรอกมันบ่ยากเลยเดี๋ยวจะเอาให้เบิ้ง
โอ้ผมบ่เคยยินได้พ่อกำลังเคยยินเทื่อแรก
ดึงเอาหากมันเสร็จนี่ มันสิมีหากมันนี่เห็นไหมมีหากมันนี่บ่สิให้ขุดเอาเลยขุดเอาหางขึ้นมาเลย
โอ้
นี่
กินกระปนได้อยู่บ่นี่
โอ้ยกับลาบกับปนสารพัดเลย
แม่นบ่พ่อ
นี่เขาเอาไปพวกเขายาสมุนไพรนะ
โอ
ในโทรทัศน์เห็นบอกเขากันไปยาอย่างกระซังนี่เขาวัดนี่นี่
้ อู้เป็นความหูผมเลยครับเทื่อแรกที่เคยเห็นผู้ข้าวว่าที่พ่อ
แม่นี่ แมน ภูข้าวภูข้าว
บ่ซื้อบ่ขายบ่พัน
บ่ซื้อว่าขายไม่พี่น้องมาขุดเอาที่นี่
โอ
อยากเอาน้ำให้มันได้
้ ครับ
ให้มีน้ำมันยังกระหดให้มัน แถวนั้น
เนี่ยแถวนั้นไปก็เห็นต้นมะพร้าวดกโลดโอ
ข้าว้ ก็พอได้กินนี่หรอก
โอ้ทุเรียนก็มี
ฮะ
บักทุเรียนก็ปลูก
<laughs> ทุเรียนต้นเดียว
นี่ครับพี่น้องบักทุเรียนอีพอก็ปลูกนะครับ
ปลูกต้นหนึ่ง กำลัง ปลูกลองเบิ่งต้นหนึ่งมันจะเป็นยังไงมาสั่น
ปลูกทดลองเบิ่งก็งามสำแหล่ะครับนี่
มาทดลองเบิ่งมันเป็นยังไงกะมันสิโฮมพอดบ่จะมาพอว่า
ในห่มในพอนี่เนาะ
เออในโฮม
ปลูกในห่มแต่ว่าก็งามครับ
ขนาดในโฮมได้นี่
ประมาณ1.80 เมตรแล้วครับพี่น้องความสูงสำพอโอ้1.80
ประมาณนี้แหละ
เมตรอยู่นี่ก็บ่อึดของกินภูข้าว
ภูข้าวเนี่ยมามา
ต้องมาศึกษาแล้วครับ ว่าประโยชน์เพิ่นเป็นจังไดโอ้นี่เบี้ยมะพร้าวก็มี
นี่ เบี้ยข้าวแล้วนี่
โอ้พร้าวหอมครับพี่น้องเบิ่งที่ละครับต้นเตี้ยๆพี่น้องสังเกตขอทีๆมันนี่ครับนี่ขอทีๆนี่ต้นมันสิบ่สูงนะครับต้นสิเตี้ย้นี่ครับ
มานี่ ข้าวมันหอม โอ แบบนี้เหรอ
นี่ครับพ่อนี่
แบบนี้เหรอ
แม่นครับเอาตัวนี้ จำหน่ายหรือว่าแจกฟรีนี่
ตัวนี้พวกเราจำหน่ายเลย
<laughs> โอ้สิเอาไปปลูก
เนี่ย ไปปลูกเขาจะมาซื้อกับขายนะ
โอ้เบี้ยจักบาทครับพ่อตัวนี้
พอขายเบี้ยละ70 บาทเลยเขามาเขาเอาไปละ20
เบี้ยละ70 บาท
30 บาทเลย
โอ้เหลืออยู่บ่หลายแล้วตัวนี้เนาะครับเนาะพอดีหน้าฝน
เดี๋ยวอยู่มันจะหา6 70นี่ละ
นั่นพี่น้องมาชมเบิ่งที่ละครับบ่อึดแนวได้ครับอยู่นี่นอกจากเฮ็ดสวนมะพร้าวแล้วก็
ปลูกทิมไว้ออกไว้เยอะ
พุ่นนะครับออกดีซ้ำ ออกหนอดีครับพอดีปลูกหน้าฝน
พอดีเลย
ครับเดี๋ยวเฮาสิพากันไปเบิ่งสวนบักพร้าวของอีพอเนาะครับเป็นบักพร้าวที่ผสมผสานไปในบนข้างหน้านะครับ
อัน มาหาเมื่อนะฮะนี่หายังมาขุดเอาฝน
นั่นพอให้ผู้
นี่เดี๋ยวนี่ไปนี่กับปั๊บมีปนมี
นั่น
ตำบักฮงอู้แจ๋ว
ครับได้กินกับปนกับตำบักหุ่งพร้อมเนาะครับพี่น้องบาทนี้มีผู้ข้าว
ตำบักฮงนี่มันสิกินนี่มันสมไอ้ห่วยได้กับลาบซอยแห้ง คัก
นี่ครับครับ
กับปนกับหยังนี่แม่นบัดเลย
นี่ระบบน้ำของพอ
ออกมาจากคลองต้นประทาน
โอ้มาจากคลองสูบบ่ครับนี่
สูบเอาอะไรไรโบถิ่มเลยก็
โอ้
มันสิประมาณ จักเม็ดจากคลองมานี่
ประมาณ 30 40บ่ครับพ่อ
ประมาณ50นะ
50เนาะหลายเติบอยู่เนาะ
ประมาณ 50 จากคลองมานี่หา
ไกลอยู่ครับ แต่ว่าน้ำเป็นจุดที่น้ำบ่ถึงต้องสูบเอา
สูบ คือถิ่มไรต้องคลองเลย
ครับ
ดึงเข้ามาเลยดึงน้ำเข้ามา
โอ้
หาสวนของพร้าวแล้วก็ให้หน้าเฮา
ครับก็ได้เฮ็ดหน้าแล้งไปนำเป็นข้าวพันธุ์นี้หยังครับพ่อ
แมน เขามีแต่เขา15เบิด
โอ้ห่วงดีตัวนี้ครับใส่ได้
เขา15เบิด
ใกล้สิได้เกี่ยวล่ะ
ใกล้แล้วประมาณ กลางเดือนนี่ละ
ประมาณกลางเดือนเนาะครับพ่อเนาะ
กลางเดือนนี่ละกลางเดือนเมษายนนี่ละ
โอ้บักพร้าวโซนนี่เขาปลูกนี่บ่ครับร้อยเท่าไหร่ก็พอพร้าวโซนนี่
อะไร
บักพร้าวโซนนี่
มัน 160ต้น
160ต้นนี่ปลูกบนคันนาแนวนี่อย่างเดียวบ่ครับพ่อ
ปลูกบนขนาดอย่างเดียว
เก็บมาแล้วจักปีครับประมาณนะ
เก็บมาแล้วประมาณ4 ปีถึง4 ปี4 ปีนะ4 ปีถึงปีนี่ละ
ประมาณ4 ปี
แมน
เป็นยาว
ประมาณ 9 ปีที่ปลูกมานี่
ปลูก9 ปีแล้วบ่ครับ
ประมาณ
โอ
9 ปี้เลย
พี่น้องเก็บมาหลายปีเลยครับ
เก็บมา4 ปี
ยาวพุ่น พูดนะครับเบิ่งต่ำๆสุดลูกหูลูกตาไปพุ่น
จากเถียงไปหาทางเสร็จมัน360 เมตร
360 เมตรโอ
ความยาว้
ไปครับพ่อ
ในความยาวของสวนนี่แหละ
โบหน้าแถวนี้เป็นปลูกบักพร้าวได้3 แนว
แมน
โอ้เป็นยาวลงไป360เมตร
ประมาณจากเถียงไปเลย
โอ้พี่น้อง
360 เมตร
บางทีแล้วครับพ่อก็เฮ็ดทางไประหว่างกลางนานะครับแล้วก็ปลูกมะพร้าวสองขอข้างนะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับพี่น้องระยะเวลา9 ปีบ่พ่อ
9 ปี
9 ปีนะครับ
ก็ขายมาแล้ว4 ปีเลยเด้
ขายมาแล้ว4 ปีครับพี่น้องก็ โอ้เป็นหมากดีเด้อครับคุณครับพี่น้องอู้ยหมากมันครับหมากมีดีเด้อครับนี่เป็นนาแล้งเด้นี่ครับเดือนสิเดือนเมษาแล้วพี่น้องปกติหลายๆสวนก็ขาดพ่อ
อ๋อมื้อนี้ก็30 บ่แม่นเหรอ
แม่นครับ
มื้อนี้30ก็มื้ออื่นมื้อเฮือก็แม่นมีสาแล้ว
<laughs> มื้ออื่นมื้อฮื้อก็เป็นเมษาละนี่เนาะครับเนาะเขาก็ได้กินครับพี่น้องแล้วก็
ก็พอได้
บักพร้าวก็ได้ขาย อุ้ยอีหยังกัดเนาะบัด
ยังล่ะ
<laughs> มีแนวกัดพร้อมครับเขาว่านี่นี่ น่าสิเป็นแตนเป็นอีหยังเนาะครับเนาะ เนาะพี่น้องเนาะมันเป็นไอ้ธรรมชาติเนาะพอ เฮ็ด แบบธรรมชาติมีป่าใหม่มีหยังพร้อมนะครับพอปลูกน้ำบักพร้าวก็โอเคได้ครับพี่น้อง นี่ครับเป็นบักพร้าวบนคันนาไว้ถ้าให้พ่อแม่พี่น้องได้มาเบิ่งนะครับว่าผู้ใดอยากปลูกคันนานี่เฮ็ดคือพ่อนี่ประสบผลสำเร็จครับ
แถวนั้นก็ใครอยู่แถวนั้นลูกมันก็มีก็ดีคือกันอยู่
อู้แถวนั้นลูกหลายเลยครับพ่อพุ่นนะ
ลูกก็คอยหลายมันก็เขาก็เอาไปบางหันบางเดือนบางหันมันเอาไป400กว่าลูกว้า500นี่ละประมาณ
เขาก็มาเอาเรื่อยๆมาเอาทุกเดือนคือกัน
เดือนหนึ่งกับ15 มื้อเขาก็มาเอาเลย
เดือนหนึ่งก็15 มื้อ
เขามาเอาเลย
อุ้ยนี่ครับพี่น้องมึงที่บักกล้วย กล้วยก็ตึงแห้งนะครับพี่น้องกล้วยนี่บ่แม่นหลายปีหรอกบ่ครับพ่อที่อยู่ในสวน
ตั้งแต่พร้อม บักพร้าวเลย
พร้อมบักพร้าวนี่คือลูกมันรุ่น
นี่คือลูกหลานมันสิขึ้นมานี่ลูกมันหลานมัน
โอ้ลูกหลานมัน
ลูกหลานมันเหลนดอดมัน <laughs> เอาไปพอได้กินบ่ได้ขายหรอก
ครับเฮาไว้เฮาก็พอได้กิน
เอาพอได้กิน
นั่นเด้ครับพี่น้องความดก
พอได้กินพี่น้องเขามากกันได้กิน บักพร้าวเขาเสือพี่น้องมากสิขอกินให้เขากิน
อู้ยครับคือดกครับแก
บ่ได้แพงเลย แต่ไม่ได้ส่วนขายก็ต่างหากส่วนให้พี่น้องกินก็ต่างหาก
ตั้งหาก
แม่น
โอ้ยดกแห้งครับ
บ่ได้ว่าโอ้แพงกับตันก็ต้องหือบ่เอาคือพี่น้องมาเยี่ยมมายามมันถึงต้องให้เขาเจ้ากินน้ำ
พี่น้องมาเขาก็แบ่งปัน
แบ่งปันกันไปกินน้ำแต่ก็กินน้ำ
ครับพ่อแล้วที่นี่ปลูกไม้ป่านี่เป็นจังไดครับมันปลูกยากอยู่บ่
ปลูกไม้ป่าคือปลูก พร้อมกันได้กับมะพร้าวนี่
โอ
ปลูกกกอันนี้นะเด็กก็กกดูก็มาสำไว้สิว่าเอาสิมีจังก็ปลูกไว้
้ ครับ
แล้วก็กกโยง
โอ้
ก็มาสำไว้มันก็ต้นตายต้นบ่เนาะ10 กว่าต้นนี่บ่
ครับ มีทุกอย่างนะครับมีบักม่วงบักมันให้ได้กินพร้อมทั้งนี้ครับ
บักม่วงก็พอได้กิน
มันบ่บังแสงกันเนาะพอเนาะแสงก็โอเคก็พออยู่ได้ครับนี่
แม่นบ่
ครับถือว่าดีอยู่พุ่นนะ
แสงเพราะว่ามันช่วงจะเว้าคือเว้าคือแม่นของเจ้าอยู่เพราะว่าปลูกลงไปเนี่ยบ่ได้ปลูกขวางก่อนซะ
เนาะ โอ้เฮาปลูกไป
บ่
ทิศเหนือทิศใต้บ่ครับที่พ่อปลูกอยู่ตอนนี้
ที่เหนือทิศใต้
โอ้ย
หางหน้ามันเป็นทิศใต้ทางนี้มันเป็นทิศเหนือแม่นบ่
แม่นๆนะพ่อโอ
ปลูกมาแต่พุ่นตีปลูกมาหาเถียงนาแต่ว่า
้
เถียงนาอยู่ทิศใต้
ยามรถมาเอานี่แล่นเข้ากลางนี่เลยเนาะพ่อเนาะ
แล่นเข้ากลางเลยแล้วก็ปิดเอาเลยปิดเอากองใหม่กองใหม่ก็
โอ้
รถแล่นขึ้นเลยเอาเลย
ครับ ถือว่าเป็นการจัดสรรได้อย่างดีนะครับเพราะว่าผู้ลางคนนี่บ่มีทางนะครับปลูกสวนมะพร้าวแล้วบ่มีทางเข้าไปเอาบักพร้าว
ตายละ
<laughs> ลากจนว่าเมื่อยแต่ว่าตัวนี้สำบายแฮง โอ้นี่มีหุ่นไลกาพร้อม โอ้ผู้ลางคนเพิ่นบ่ได้สูบเพิ่นก็บ่มีน้ำเฮ็ดนาจังซั่นบ่ครับก็เป็นแห้งๆ
บ่โอ้ยเพิ่นบ่ได้สูบก็มีนะแค่หน้ากันเพราะว่าพอสูบมันซุ่มไปหาเขาเพราะว่าที่เขามันต่ำของเฮาเฮามันสูงกว่า
โอ้
เฮามันสูงกว่าบัดนี้ก็น้ำมันไปน้ำต่ำไปหมดละ
น้ำลงไปหาเขา
โอ้ยเต็มที่มันแล้ว
ก็มีน้ำคือกัน
มีเอ้ยเขาเฮ็ดหน้าเลยนั่นน่ะพญานวยได้เฮ็ดหน้าเลย พุ่น
<laughs> อานิสงส์เนาะครับพ่อเนาะ
พอแม่นก็บ่เกี่ยวกันหรอกเพราะว่าเอ้าเขาอยู่ใต้มันก็ต้องมีน้ำล่ะแม่นบ่ล่ะเขาบ่ได้ดูดหรอกเขาบ่ได้เฮ็ดหยัง
แม่นๆครับพ่อ โอ
เขาบ่ได้ดูดเลยนี่แต่พอดูดอย่างเดียว
้ โอ้แต่ว่า
พอดูดนี่ปีนี้เนี่ย4ธงเลย
โอ้
พุ่นไปหอดหน้าย่อมโอ้พุ่นแปลพุ่นก็แม่นพุ่นแปลพุ่นก็แม่นพุ่น
นั่นที่เฮ็ดเขียวๆอยู่นั่น
แม่ ขาวๆพุ่นพุ่น
โอ
เขียวๆก็แม่นขาวๆตัวพุ่นก็แม่นแปลงนั่นแปลงแต่พอหน่วย
้ ได้จากการดูดของแปลงนี่
พอเป็นคนดูเอง
<laughs>
เอาเสียใจก็ทำบุญไป
แม่นครับโอ้ยนี่ครับพี่น้องบักม่วง
บักม่วงบักยังก็มีพอได้กิน
มันสมบูรณ์แบบดีได้ครับพี่น้องอยู่นี่บักพร้าวก็เป็นหมากดีได้ครับมันเห็นบ่ครับพี่น้อง
ขนาดโอ้คือจะเจ้าปีแดงเนาะเนาะปีแดงมันเนาะปีมันเป็นคักเลยเนาะปีแดง
ครับ ปีแรกแม่นครับเป็นคัก
ปีนี้ตกมา 2-3 ปีนี่ที่มันโอ้มันแดงแห้งแล้ว
มันแรงครับพ่อโอ
สิได้เฮ็ดแหน่สิได้หดแหน่พร้อมไว้วัน
้ โอ้พี่นะครับพี่โอ้มาก็ จักหน่อยนี่ก็ได้เก็บบ่ได้หยุดตัวนี่ครับ พอแล้วเฮ็ดดีนี่กล้วยนี่ตั้งแต่ปี9ปีว่าซั่นครับ คุณนะครับหมากหลายอยู่เด้อครับ
ก็อยู่ซ้ำนี่แหละมันก็เพราะว่ามันก็สิอาศัยไปดูด มันห่างมันก็มาหาต้นเผากันได้ อันนี้บ่ปลูกให้มันมันก็มีแต่ที่ตายที่บ่ตายให้ตายบ่ตาย
โอ้ มันก็
แต่ว่าน้อยลง
ผลผลิตเฮาได้น้อยลง
น้อยลงคือต้นกล้วยมันสิหากเผาเขาไปหยุ่มกินมันเนาะ
แม่นๆครับพ่อ
มันก็น้อยลงมา
โอ้ ครับแต่ว่ากับผลผลิตก็พอได้ฝากพี่ฝากน้องเนาะพ่อเนาะสำหรับต้น
เอ้ ยได้กินได้กินได้กิน
ครับแต่ว่าบักพร้าวนี่ที่มันได้โอ้จนได้ค้ำไว้ครับพี่น้องพุ่นนะแพงฟังพุ่นครับมันแซงใหญ่แห้งอยู่ดี พอค้ำไว้ครับแซงใหญ่แห้ง เป็นหมากดีทั่วนี่ครับพ่อซื้อมาแต่ไสครับพันธุ์นั่น
ซื้อมาแต่เขามาส่งมาจากอีหยังล่ะฮะ
พันธุ์สมุทรสาครโอ
สมุทรสาคร แม่นสมุทรสาค้ร
พันธุ์มาจากสมุทรสาครนะครับพี่น้อง
มาจากสมุทรสาคร
นี่ย่างมาจนแบบเมื่อยยังบ่ทันได้สุดหน้าพออยู่
บ่ห่อเครื่องได้นี่
<laughs> ได้เครื่อง ครับเดี๋ยว
ห่อเครื่องได้นี่
สิไปจุดพักอีกหม่องหนึงครับพี่น้องก็สิอยู่ทางกลางๆเนาะครับสิเป็นจุดพักแต่ว่าพอเฮ็ดได้ดีได้เอาใบม่วนนี้คือแต่ตายพอมันเป็นอิหยังนะครับนั่น
เพราะว่าสีดบ่ทันมันเพราะว่าบ่งเข้าไป
โอ้บ่งเข้าไปเจาะ
สีดครับแต่ว่าสีดท่านที่นี่แต่ว่ามันซ้ำนี่
ครับม่วนทั้งเทิงก็เขียวแล้วเนาะครับนั่นแต่ว่าทั้งลุมมันเป็นใบสอยๆเนาะพ่อ
แม่นแม่น ไปสอยคือบ่งเขาถือมาเลย
โอ
แล้วก็เอาให้มันบ่ทันก็ได้ไปซื้อยามาสีด
้ ครับเฮาฉีดยาอิหยังพอเป็นยาฉีดวงฉีดหยังทั่วๆไป
ก็จะมาได้ซ้ำนี่ เป็นยาฉีดบ่งกวดนึงก็ตกประมาณ200บ่
โอ้ก็บ่แพงเนาะครับพ่อเนาะ
บ่แพง200โตกวดนึง200มันก็สีดอยู่ประมาณปีกว่า
ฉีดอยู่จนว่าพุ่นบ่
ปีกว่าๆพุ่นแหละจังหมด
โอ้ครับพี่น้องนี่ถ้ามันมีบ่งลงคือจังของพ่อนี่สังเกตง่ายๆนะครับใบมันสิสอยๆ
มันก็จังซี่แหละแต่ว่ามันก็มีหมากดีของมันแต่ว่า
เนาะครับ
มันก็
หมากเป็นดีเนาะครับ
ความชุ่มชื้นของมันก็จักสิว่าขึ้นบ่งบ่ลงก็โอ้ยตัวนี้น่ะเอาบ่ทัน
โอ้
มันประสบการณ์เฮามันบ่ค่อยมีหลาย
แม่นเนาะพ่อ
มันน้อยแม่นบ่ล่ะ
แม่นๆ
เฮาก็เริ่มปลูกเริ่มเฮ็ดต้นหยังนั่นนะ
แต่ว่าก็พอดีเนาะครับสิได้เป็นประสบการณ์ให้กับคนอื่นนำ
มันบ่คือ มัน แม่นบัดนี้มันคือสิประสบการณ์ว่ามันเป็นจังไดมันมาถืออะไรมันถือเฮาต้องสีให้เขา
อืม
สีให้เขาถามมีแมงมาจ่อเฮาก็ต้องเบิ่งลำต้นว่ามันแม่นเฮาก็ต้องสีให้เขาต้องเบิ่งดูแล
ครับนี่
นี่คือเฮ็ดใหม่เดิมเฮ็ดมันก็บ่ทั่วถึงปานใด
อืม
บ่ทั่วถึงคือเฮาดูแลของมันบ่ทั่วถึงนั่นนะ
บ้านเฮามันบ่ทันมีองค์ความรู้ปานใดเนาะพ่อเนาะภาคอีสาน
แม่นบ่มีความรู้บ่มีความรู้ผู้ใดก็คือจังเจ้ามากเสียเจ้าก็วางความรู้ให้พ่อ
ครับ ครับ
ก็พ่อได้อาศัยไอ้ป้อม
ครับ
เขาก็เป็นคนดีผู้หนึงอยู่ ก็บ่แม่นเครือยอดก็ทำเครือญาตินั่นนะเขาก็ <laughs> เขามาหาเผาเขาก็มาเบิ่งเขามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดจังซั่นจังซี่เด้อเขาก็บอก
<laughs> ครับปรึกษากันเนาะพ่อเนาะ
ศึกษากันเขาก็ดีเขาก็ให้ความร่วมมือเฮาหลายเยอะ ก็เลยความร่วมมือของเรานี่ดีแห้ง
ครับก็ได้ความรู้ไปนำกันศึกษาไปนำกัน
ความรู้ไปนำกัน แม่นก็ต้องถามเขาเฮาฮู้จักเฮามันเฒ่าแล้วเด้มันก็70กว่าแล้วเนาะ
ครับ <laughs> โอ้แต่ว่ายังแข็งแรงพอสุดยอดแฮง
74แหละ
จังซี่ล่ะครับ
92เนาะ
อีพ่อ74ยังสามารถเฮ็ดสวนได้8ไร่นี่สวนอีพ่อเฮ็ดผู้เดียวทั้งเบิดเลยครับคนคนเดียว เฮ็ดเก่งแฮง
หน้ากับเจ้าด้วยแล้วเนี่ยก็ให้เขาไถแล้วก็บ้านเลย บ้านผู้เดียวเลยนี่กี่ดี
หว่านผู้เดียวใส่ปุ๋ยดูแลผู้เดียวเบิด
บ้านผู้เดียวเลย ผู้เดียวเลย
โอ้ยครับพี่น้องคักแฮงครับ
ย่าอยู่บ้านก็บอกแห้งให้บ่จะให้มา
<laughs> บ่อยากให้มา
บ่อยากมาเฮ็ดมาเฮ็ดจังไดเนาะเฮาปล่อยถิ่มก็ปล่อยบ่ได้ที่เราเฮาแบบ น้ำเฮาก็มีจะเอาน้ำเขาซื่อๆ
โอ้เสียถิ่มไม่ใช่เสียถิ่มเนาะครับพ่อเนาะ
ก็เสียดายน้ำแม่นก็เลยเอาบ้านเขาถิ่มไว้ก็น่ามันก็พอได้กินแม่นบ่ล่ะเดี๋ยวกินเฮาก็ได้ขายเนาะ
แม่นๆครับพ่อข้าวปีนี้แฮงราคาดีสำได้ครับ 1,200กว่าแล้วครับ
เดี๋ยวกินเฮาก็ได้ขาย แม่นบ่ เดี๋ยวนี้เหรอ
1,260ครับ
ประมาณพุ่นช่วงประมาณอีก เมษาประมาณกลางๆเนาะ
ครับพ่อนี่เบิ่งที่มันดกแฮงครับจนว่าแซงขาแซงหักครับพี่น้อง ค้ำไว้ก็เอาบ่อยู่ครับพี่น้องมันดกแฮง มันอยากดกแฮงคักจะได้ครับแต่มัน
แต่ว่ามันความดูแลเฮาบ่ทั่วถึง
ครับพ่อมัน
ดูแลเฮาก็บ่ความประสบการณ์เฮามันน้อย
แรง แม่น
มันบ่ค่อยหลาย คือจังดูมาที่เคยปลอมมาที่เขามาบอกมันก็โอเค
ครับพอได้ฮู้ไปนำกัน
พอได้ฮู้ไปนำกัน เขาก็ไปเห็นทั้งนั้นมาก็เว้าให้พ่อฟัง
<laughs> เห็น
เขาก็ดูดี
นวัตกรรมเห็นวิธีการ
แม่น ก็ได้ความรู้ของเขาตั้งเยอะ ก็ได้นำมาเฮ็ดมานำเฮ็ด
ครับ
ตะกี้โอ้ยบ่จักแล้วว่าผมว่าปลูกผ้าปลูกวิธีไหน
ครับแต่คนก็ดูถูกนำเลยเนาะครับผู้ปลูกมะพร้าว
โอ้ยบ่ โม่จนม่วงว่ามึงปลูก
สิบ่ได้กินเพิ่นว่า
ไปโลดเดี๋ยวมันก็ตาย
ครับ
มึงบ่เศร้าเฮ็ดมันก็ตาย
แม่นบ่ครับพ่อ
เพิ่นมาโม่น่ะเนาะ
บ่
บ่ได้กินดอกมึงปลูกมันจะตายของมันบ่ได้กินดอก
เป็นจังได๋ครับบัดนี้
บัดนี้บางปีกายนี่ได้เอาไปเธอสองแสง
ครับ
บอกกันว่าให้พรเนาะ
ครับผม
มันสิบ่ปลูกพร้าวนะ บ้านเฮานี่สิตายก่อนพร้าว
ครับ
ก็ได้ไปหอดไปบ้านเขาเขาว่าเอาหมอมากินเด้อหมอมากินมากินมากินมาสั่นเป็นไง มากินมะพร้าวนี่ กูแท้ตายดอกมะพร้าวน่ะมันยังกูมึงสิเอาไม้มากินมันกินหลายมันได้เย็นกินพากันกินกับพากันกินกัน
โอ้โห
มันก็บอกว่าโอ้โอ้เก่งเลยเอ้ยหมอมึงคือเก่งสิวะ เพิ่นว่า
<laughs> เนาะครับเนาะ
ก็ได้ว่าเอามาให้กินนี่แหละหมอ นี่ละ
โอ้นี่เกือบสุดหน้าแล้วครับพี่น้องก็ทั้งรวมผลจะมีแต่สวนมะพร้าวเนาะครับแต่ว่าหม่องนี้พอกับ มีหลากหลายครับมีบักม่วงมีคานะครับพี่น้องด้วยว่าพร้าวดกแห้งคาเหลือง
คาเหลืองคาเหลืองคาขาวคาใหญ่นั่นแหละ
คาขาวก็มีคาเหลืองก็มี
เนี่ย คาขาวก็มีนี่ป้อมคาขาวนี่
โอ้นี่ครับพี่น้องกอคาขาว
นี่คาขาวหัวมันใหญ่พี่ไหน
แน่นอนพอคาขาวนี่เป็นคาหัวใหญ่บ่ครับ
เป็นคาหัวใหญ่ลำใหญ่แล้วก็ ละนอพี่นิ้วมือแล้ว
โอ
นิ้วมือ้ เดี๋ยวป้อมเมื่อมาขุดเอา ขุดเอาไว้ปลูก
ครับผม โอ้นี่พอ
ไปทำพันธุ์
ครับพอใจดีแฮงนะครับเวลามาก็ได้เตะ นี่แหละครับมาหาพอนี่ มีอยู่นี่มันโฮมเย็นครับผู้ใดเข้ามาในนี่ก็มีความสุขพ่ออยู่สวนคู่มืออยู่บ่
อยู่ทุกมือทุกมือเลยบ่ได้ไปใส่เลย
ครับบักค่าเกษตรกรสนใจอยากมาเล่นน้ำพอนี่ก็
มาอะไรเด้อมาอะไรเลย
เข้ามา เรื่อยๆนะครับมาปรึกษากันมา
มาปรึกษากันเมืองบ่าเฮ็ดวิธีไหน
ครับมาแชร์กัน
มาแทรกกันเมืองบ่าเฮ็ดจังไดเอามาสิจังไดเฮ็ดจังไดที่ไปที่มาจังไดแน่
ครับ หรืออยากมาแบ่งซื้อบักพร้าวน้ำพอไปกินกับพ่อก็มีบักพร้าวนะครับแต่ว่า
ให้กินฟรีอยู่แต่ว่าเวลาซื้อก็ให้อยู่
<laughs> เวลาซื้อก็ให้นะครับแต่ว่าเอาหลายเอาหยังจังมาคุยกัน
<laughs> มาให้กินฟรีจนอิ่มไปแล้ว
แล้วพอเนาะถ้าสิเอาหลายเอาจังใดจังมาคุยกัน
แมน
ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงว่าเฮามากินแนวใดเนาะครับเนื้อประมาณซ้ำใดอยู่นี่มีให้เลือกบักหลายร้อยกว่าต้นสุดลูกหูลูกตาย่างจนเมื่อยครับพี่น้อง
แมนแมน
ครับเดี๋ยวกับมื้อนี้ก็สมมาพระควรนะครับก็ขอบคุณพ่อได้หลายที่ให้ความรู้นะครับมื้อหน้าเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีมาเล่นน้ำใหม่นะครับครับพ่อมื้อนี้ขอบคุณหลายๆด้วยครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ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 